สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มีแหล่งข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน แล้วก็แหล่งข่าว จากหลายๆสื่อ เรื่องของการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคม เตรียมขยายเพดาน เงินสมทบจากปัจจุบัน เต็มเพดาน 15,000 บาท จะขยายเพดานเงินสมทบไปเป็น 17,500 บาท ไปจนถึง 20,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญ เตรียม ขยายการเกษียณอายุ จาก 55 ปี กระโดดไปเป็น 65 ปี จริงหรือไม่อย่างไร และสำหรับความเห็นของผู้ประกันตน จะเป็นอย่างไร จากแหล่งข่าวหลายๆสื่อ แม้กระทั่งสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานเอง แล้วก็ แม้กระทั่ง สื่อจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองก็ตาม มีการพูดคุย ถึงการขยาย เงินสมทบ ประกันสังคมปัจจุบัน สูงสุด เก็บเงินสมทบอยู่ที่ 5% แล้วเพดานเงินสมทบ 15,000 บาท เตรียมขยาย การเพิ่มเพดานเงินสมทบ ไปเป็น 17,500 บาทไปจนถึง 20,000 บาท แล้วที่สำคัญพร้อมขยายอายุการเกษียณผู้ประกันตน ขยายไปเป็น 65 ปี เป็นความจริงหรือไม่อย่างไร แหล่งข่าวหลายๆสื่อ ได้สื่อ เรื่องนี้ เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา มีแหล่งข่าว จากหลายๆแหล่ง รายงานว่า รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยภายหลัง การเข้าหารือร่วมกับบริษัท การลงทุน ที่กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลีใต้ เพื่อนำเงินกองทุนประกันสังคม ไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน กับเข้าสู่กองทุนประกันสังคม ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจปราการ ได้กล่าวว่าปัจจุบัน สำนักงานประกันสังคม ได้นำเงินกองทุนประกันสังคมไปลงทุน ใน 8 กองทุน ที่มีความมั่นคงสูง โดยบริษัท AB เป็นบริษัทจัดการบริหารกองทุนของเกาหลี โดยมีบริษัทแม่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคม ได้ลงทุนผ่านบริษัท เอเจนซี่ในประเทศสิงคโปร์ด้วยเงินลงทุนราว 400 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยการลงทุนปีที่ผ่านมา มีผลประกอบการอยู่ที่ร้อยละ 4.79 ในเป้าหมายการลงทุนร้อยละ 4 ดังนั้นก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจ แต่การที่จะบริหารกองทุนประกันสังคม ให้มีความยั่งยืน และหลุดออกจากการคาดการณ์ ของ ILO และ TDRI รวมถึงพรรคการเมืองต่างๆ และ มีความกังวล สำหรับผู้ประกันตน ที่ระบุว่า หากไม่มีการปรับเปลี่ยน การบริหารกองทุนประกันสังคม หรือเพิ่มมาตรการใดๆ ในอีก 30 ปีข้างหน้า หรือในปีพ.ศ. 2597 กองทุนประกันสังคมจะเข้าสู่ภาวะล้มละลาย ซึ่งทางนายพิพัฒน์รัชกิจปาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้พูดถึงสำนักงานประกันสังคม จำเป็นจะต้องบริหารกองทุน โดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนต่างๆให้มีผลตอบแทน มากกว่าเป้าหมายเดิม โดยผลตอบแทน จะต้องได้อย่างน้อยร้อยละ 5 ตามนโยบายที่ประกาศไว้ ประกอบกับ การทำมาตรการอื่น ซึ่งก็ได้แก่ 1. การขยายเพดานการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ซึ่งจากเดิมเพดานจ่ายเงินสมทบจะคิดจากเงินเดือน เต็มพิกัด ที่ 15,000 บาท ซึ่งจะต้องมีการขยายเพดานไปเป็น 17,500 บาท ไปจนถึงขยายไปถึง 20,000 บาท ประเด็นข้อที่ 2 เรื่องของการขยายอายุ ของผู้ประกันตนจากเดิม ที่กำหนดการเกษียณหรือกำหนดการรับเงินชราภาพ ไว้ที่ 15 ปี ก็จะขยับ ขยายไปที่ 60 ปี ไปจนถึง 65 ปี 3. การเพิ่มจำนวนผู้ประกันตนในมาตรา 33 และมาตรา 39 โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่เป็นแรงงานอิสระ ปัจจุบันมีผู้ประกันตนเพียง 11 ล้านคน จะต้องจูงใจให้ผู้ประกันตน มาตรา 40 หรือผู้ประกันตนที่ประกอบอาชีพอิสระ เข้าสู่มาตรา 40 ให้ใกล้เคียง 25 ล้านคนให้มากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ ผู้ประกันตน คิดอย่างไร กับเรื่องนี้ สำหรับประเด็นเรื่องของการขยาย เพดานเงินสมทบประกันสังคม ผู้ประกันตนหลายคน ก็เห็นด้วย ผู้ประกันตน หลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่า กำลังจะอายุ ใกล้ถึง55ปี รอที่จะรับเงินชราภาพ กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นกลุ่มนี้ และกลุ่มที่เห็นด้วย ก็จะเป็นกลุ่มที่ อยากจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ บอร์ดประกันสังคมเอง ก็จำเป็นจะต้องหารือจำเป็นจะต้องสำรวจ ความพึงพอใจ ของผู้ประกันตนทุกๆมาตรา ซึ่งตรงนี้ จะต้องมีการ ทำประชาพิจารณ์อีกรอบหรือไม่ ว่าผู้ประกันตนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ประกอบกับประเด็นที่มีการขยาย อายุ 55 ปี ขั้นบันไดที่ 1 จะขยายไปเป็น 60 ปี โดยขยายไปเป็น ออกอีกขยายไปอีก 5 ปี แล้วสเต็ปต่อมาจะขยายจาก 60 ไปเป็น 65 ปี ตรงนี้แหละผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นการบ้านของบอร์ดประกันสังคมชุดปัจจุบัน ที่จะต้องมีการ ถาม ความคิดเห็นของผู้ประกันตน โดยเฉพาะกลุ่มที่ กำลังจะ รอรับเงิน กรณีชราภาพ เป็นการบ้านที่หนักที่สุดสำหรับบอร์ดประกันสังคม ซึ่งแนวคิด เรื่องนี้หากบอร์ดประกันสังคมมีการพูดคุย หากกำหนดแนวทาง หากกำหนดเงื่อนไข สำหรับกลุ่มผู้ประกันตน ที่จะเกษียณภายใน 3 ปี กลุ่มนี้ ให้รับเงินกรณี ชราภาพที่อายุ 55 ปี หากเป็นเช่นนี้หากเป็นแบบนี้ ก็คิดว่า น่าจะดีมากด้วย เพราะว่าคนกลุ่มนี้ ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว และรอที่จะรับเงินกรณี ชราภาพ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ตรงนี้แหละครับ เป็นการบ้านของบอร์ดประกันสังคมปัจจุบัน อย่างไร เรื่องนี้ ยังไม่มีความชัดเจน เป็นแค่เพียงข่าวกระแสข่าว ทางที่ดี เรื่องนี้ จะต้อง ออกกฎกระทรวงชัดเจนก่อน ถึงจะมีผลบังคับใช้ มันเป็นเพียงแค่กระแสข่าว ผู้ประกันตนหลายๆท่าน ที่ได้รับทราบเรื่องนี้ คิดว่า หรือมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สำหรับ คลิปนี้น่าจะเป็นการพูดคุยสื่อสารข่าวที่มีจากกระทรวงแรงงานเองแล้วก็หลายๆสื่อ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง HR Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ